สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ วิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องเมนบอร์ด AORUS B760 Elite AX นะครับเมนบอร์ดที่ต้องเรียกว่าเข้าคู่ได้ดีมากๆ กับ CPU Core i5 Core i7 Gen 13 นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมสุดๆนะครับ รองรับในฝั่งของ Bluetooth รองรับในฝั่งของ Wi-Fi รองรับ DDR5 รองรับในฝั่งของ CPU ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ และ Sizing Mainboard เป็น ATX ในราคาช่วง 7,000 กว่าบาท ราคากำลังดีเลย ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ได้ฟังก์ชันครบด้วยสำหรับหน้ากล่องของเมนบอร์ดนะครับ เจ้า AORUS B760 หรือว่าจะเป็นเรียกว่าเป็น B760 AORUS ก็ได้นะ Elite AX เนี่ยแน่นอนครับชิปเซตของเขาจะเป็น B760 นะ แล้วก็เป็นตัว AORUS ดังนั้นเรื่องของดีไซน์เรื่องของการออกแบบก็จะสวยงามมากขึ้นเหมือนกับโลโก้หน้ากล่องตรงนี้นะครับ นี่ที่จะเป็นพญาอินทรีไม่ใช่นกกำหมัดนะครับแน่นอนครับมีตัว AX อย่างนี้ก็จะมี Bluetooth และ Wi-Fi ต่อมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชิปเซตที่เขาใส่มาไว้ในตัวเมนบอร์ดตัวนี้ ประกันครับเป็นประกันของทาง Synnex รับประกันบริการหลังการขายนี่เทพมากๆครับเจ้านี้ ด้านหลังเองครับก็จะมีฟีเจอร์ระบุเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้ว ตั้งแต่ในฝั่งของ Fully Covered MOSFET Heatsink and M.2 Thermal Guard นะครับก็คือจะมีในเรื่องของการระบายความร้อน MOSFET ภาคจ่ายไฟนะครับเป็นตัว Heatsink มาให้ แล้วก็จะมีเป็น Thermal Guard ก็คือ Heatsink เหมือนกันนั่นแหละให้กับตัว M.2 SSD ด้วยนะครับ ตัวภาคจ่ายไฟนะครับเป็น 12บวก1บวก1เฟสนะครับ มีในฝั่งของการรองรับ Wi-Fi ที่เป็นตัว 6E พร้อมเสามาให้ในตัวครับ มีในฝั่งของ PCIe Easy Latch นะครับ แล้วก็ M.2 Easy Latch Plus นะครับ ตรงนี้เวลาที่จะปลดการ์ดจอออกมาก็จะสะดวกมาก เพราะว่าตัวขาล็อกเนี่ยมันจะใหญ่แล้วก็ปลดง่ายนะครับ ส่วนตัวล็อกของ SSD ก็จะเป็นในลักษณะ screw หรือว่าไม่มีน็อตขันนะครับ ใช้เป็นขาล็อกที่เราสามารถปลดด้วยนิ้วได้สะดวกมาก ๆ เลย รองรับ CPU ครบถ้วนเลยนะครับ i3 i5 i7 i9 SATA มี 4 พอร์ต M2 มี 3 พอร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ ราคาผมว่ากำลังดีนะ 7,700 นะครับ โดยประมาณนะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยใครที่อยากประกอบคอมไซส์กำลังสวยๆนะ ATX แบบเต็มๆนี่ตัวนี้เหมาะมากนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูbundle กันก่อนนิดนึงว่าเขามีอะไรให้เขาจะมีน็อต M2 มาให้นะครับ มีตัว G connector นะครับสำหรับเชื่อมต่อ Front Panel นะครับ เป็นในฝั่งของตัว Switch เปิดปิด Speaker Power LED นะครับ Hard Disk LED ต่างๆ มาให้สำหรับเสียบลงเคสนั่นเอง มีเสานะครับเป็น Wireless นะครับ 6E หรือว่า 6E มาให้ สามารถที่จะพับได้และเป็นแม่เหล็กยึดติดเครื่องได้ สาย SATA นะครับมีมาให้ 1 คู่นะครับ 2 เส้นนะ แล้วก็ไม่มีคู่มือแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น QR code ให้ดาวน์โหลดจากในเว็บนะครับ จริงๆผมว่าน่าจะมีคู่มือก็จะดีนะเผื่อหลายๆคนไม่ได้ต่อเน็ตนี่ก็จะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าต้องใช้มือถือดูคู่มืออะไรกันไป ถ้ามีจะดีนะครับแผ่น driver ก็ไม่มีเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณจะติดตั้ง driver ต่างๆ คุณต้องดาวน์โหลดมาอันนี้ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่ไม่ได้แถมมาให้นะครับ ถ้าแถมมาให้จะดี สะดวกกว่านี้ ตัวเมนบอร์ดนะครับ หน้าตาเมนบอร์ดเขาเป็นลักษณะนี้เลย สวยดุดีนะครับ เป็นเมนบอร์ดที่ต้องบอกว่าไม่เน้นในเรื่องของไฟแน่นอนแล้วนะครับ ตัวแรมใส่ได้สูงสุดเป็น bus 7,600 นะครับ แต่ก็แนะนำให้ใส่สัก 6,000 กำลังสวยเนาะ ในฝั่งของนี่ครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบายความร้อน heatsink นะครับ ระบายภาคจ่ายไฟ MOSFET ต่างๆ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความร้อนเลยตรงนี้ ไม่ใช่พลาสติก หรือไม่ใช่เอามาประดับให้สวยอย่างเดียวระบายความร้อนได้จริงด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นตัวระบายความร้อนให้กับ M.2 SSD เหมือนกันนะครับ รวมถึงด้านล่างตรงนี้ด้วย SSD นะครับเป็น PCIe Gen 4 นะครับ M.2 SSD PCIe Gen 4 ใส่ได้ทั้งหมด 1 2 และ 3 ตัว แนะนำว่าให้ใส่ตัวบนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะตัวบนเนี่ยจะ synchronize กับตัว CPU ทำให้ latency ต่ำนะครับ ส่วน 2 ตัวล่างเนี่ยจะเป็น controller ของตัว mainboard เองนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่จะมี latency มากกว่าเล็กน้อยนะครับ ในฝั่งของด้านนี้ครับ เป็นตัวล็อกนะครับของการ์ดจอนั่นเองที่ADBIGแจ้งไปนะครับ เป็น Easy Latch นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Easy Latch เนี่ยก็ข้อดีของมันคือมันใหญ่ แล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบสอดมือเข้าไปเวลาที่เราใส่การ์ดจอมันจะลำบากใช่ไหม มันใหญ่มากมันจะปลดได้ง่ายนะครับ การ์ดจอด้านบนรองรับเป็น PCIe 4.0 x16 นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็น PCIe 3.0 x1 2 ตัวด้วยกันสำหรับต่อพวก Capture Card หรือการ์ดเสียงนะครับ หรือแม้แต่พวกอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมก็มาต่อตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ไล่มาบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีแฟน1อยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ด้านบนตรงนี้ หัวเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับ เป็น 8 pin บวก 4 pin นะครับ ถัดมาก็จะเป็น CPU fan Option Fan นะครับ ไฟ RGB ที่เป็น ARGB นะครับ 5 โวลต์ 12 โวลต์นะครับ ช่องเชื่อมต่อที่เป็นสำหรับ ATX 24 pin ด้านนี้เป็น Front Panel USB 3.2 นะครับ ด้านนี้ก็เป็น USB Type C นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ต่อด้านหน้าได้สะดวกมาก ไล่ลงมาเป็น SATA อีก 4 พอร์ตนะครับ มีตัว Front Panel ที่ตรงนี้สามารถใช้หัวเชื่อมต่อที่เขาแถมมาได้สะดวกมากเลยนะ G Connect นะครับ พัดลมอีก 3 ตัวตรงนี้เป็น Chassis Fan นะครับ USB 2.0 2 ช่องนะครับ มีในฝั่งของช่อง TPM นะครับ มีในฝั่งของ LED นะครับที่เป็นตัว 5 โวลต์นะครับ RGB เนาะ และ 12 โวลต์อยู่ด้านล่างนะครับ มีในฝั่งของ Audio นะครับอยู่ด้านหลังสุดเลย ก็เรียกว่าครบถ้วนมากๆสำหรับตัวเมนบอร์ดหน้าตาดูดีทีเดียวเชียวนะ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นตัว shield นะครับที่แปะมาให้เลย สะดวกมากครับ ไม่ต้อง เสี่ยงเรื่องของบาดมือหรือจะลืมใส่ลืมติดตั้งนะครับ หมดปัญหาครับ USB มีมาให้ครบเลยนะครับ ก็จะมี USB ด้านบนนะครับ 4 พอร์ตด้วยกัน ถัดมาครับก็จะเป็นตัว Wireless LAN 6E นะครับ มี Bluetooth ในตัวนะ มี HDMI Display Port นะครับ USB-C นะครับ USB ที่เป็นตัว USB 3.2 Type A นะครับ มีมาให้ โอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะครับ ด้านบน 4 5 6 7 8 9 10 10 พอร์ตนี่ถือว่าสบายๆ ใช้งานได้หายห่วงแน่นอน มี LAN ครับเป็น Gigabit 2.5G มาให้นะครับ Audio นะครับ พร้อมเชื่อมต่อได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของเมนบอร์ดเอง ก็มาแบบนี้เก็บงานเรียบร้อยดีนะครับ ราคา 7,700 กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้าเมนบอร์ดตัว B760 Aorus Elite AX ตัวนี้ ต้องเรียกว่าเป็นเมนบอร์ดที่ผู้ใช้ซื้อไปคุณจะได้รับความสะดวกสบายมาก ๆ เลยนะฮะในเรื่องของการรองรับที่ค่อนข้างครบครันนะครับ การติดตั้งต่างๆที่สะดวกนะครับ เช่นกันกับในฝั่งของตัวระบายความร้อนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูกันแล้วกันกับตัวด้านนี้นะครับ ในฝั่งของ SSD นะฮะ ที่ต้องบอกว่าเป็นตัว Easy Latch Plus นะครับ เวลาคุณใส่ SSD นะครับ คุณสามารถที่จะให้มันมาล็อกได้แบบสะดวกมาก ๆ เลยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันสำหรับตัว Easy Latch Plus นะครับ ลองกับ SSD ตัวนี้ให้ดูกัน เป็นตัวอย่างจะได้พอเห็นภาพกันนะครับ ในการติดตั้งนี่นะครับ วิธีการติดตั้ง SSD นะครับ ก็ใส่ลงไปในช่องเชื่อมต่อ M.2 นะครับ แล้วก็แค่นี้เอง แทบจะไม่ต้องดันตัวล็อกตรงนี้เลยนะครับ ดูกันอีกทีนะ ใส่เข้าไปครับ ชึบแล้วก็กดลงไป แค่นี้เองนะครับ เวลาปลดออกนะครับ เราก็ดันตรงนี้ปุ๊บ ซึ่งเขาเป็นสปริงอยู่แล้วนะครับ เวลาใส่เข้าก็ดันเข้าไปเขาจะล็อกอยู่กับที่เรียบร้อย นี่คือในฝั่งของการติดตั้ง SSD สะดวกมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวระบายความร้อน แต่ก่อนติดตั้งอย่าลืมลอกพลาสติกตรงนี้ออกด้วยนะครับ สำหรับเมนบอร์ด B760 นะครับที่เป็นตัว Aorus Elite ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนั้น BIOS หน้าตาเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยละครับ เรามาดูหน้าตา BIOS กันนะครับสำหรับตัว Aorus ตัวนี้นะครับ B760 Elite AX ใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์เปิด XMP Expo ต่างๆ ได้เลย สะดวกมาก อันนี้จะเป็นหน้า Advanced Mode ซึ่งก็จะปรับแต่งตัว RAM ได้นะครับ ปรับแต่งค่าการ์ดจอแยกปรับแต่งต่างๆนู่นนี่นั่นได้ค่อนข้างที่จะสะดวกและใช้งานง่ายมากๆ หน้าตาดูเท่ดีด้วยสำหรับตัว BIOS นะครับของเจ้า Gigabyte Aorus ตัวนี้นั่นเอง BIOS เป็นเวอร์ชัน F3A นะครับ อัปเดตล่าสุดแล้วด้วย ในการทดสอบครั้งนี้ครับผม สำหรับเกมครับ เกมแรกเราลองมาเป็นตัว RE นะครับ RE ภาค 4 Remake นั่นเอง ปรับเป็น Priority Graphic ความละเอียดครับจะเป็น 2K ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นได้เท่าไหร่นะครับ frame rate ครับ นี่เลย 100 บวกบวกนะครับ CPU ที่ผมใช้เป็น Core i5 13 500 ธรรมดา บวกกับ การ์ดจอครับเป็น RTX 3060 Ti ในเวอร์ชัน GDDR6X ครับ สังเกตว่าเล่นเกมได้สบายหายห่วงกับ RE นะครับ frame rate พุ่งกระฉูดเลย จะปรับกราฟิกให้สูงกว่านี้ก็สามารถทำได้ครับ ถัดมาเป็น Call of Duty ในรูปแบบ 2K ครับ ปรับกราฟิกนะครับ ก็จะปรับสุด Extreme ครับ และจะเปิดตัว Upscale นะครับ เป็น DLSS นะครับ ปรับเป็น Quality เลย Frame Rate ถือว่าสวยมากนะครับ แตะ100ครับผม ต้องบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับสำหรับ config นี้บนเมนบอร์ดเจ้า Aorus ตัวนี้ อย่างเกมโหดๆอย่าง Warzone หรือว่า COD ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลย ปิดท้ายกันนะครับในส่วนของเกมที่ Cyberpunk แบบ 2K นะครับ ปรับกราฟิกเป็นสูงมากนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ นี่ฮะใน Cyberpunk frame rate ก็จะอยู่ช่วงประมาณ 60 FPS นะครับ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ในฝั่งของ CPU และการ์ดจอคู่นี้บนเมนบอร์ดเจ้า B760 ครับ กราฟิกสวยใช้ได้เลยนะ นี่คือเกมที่ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมกินสเปคและกราฟิกสวยมากๆ กับตัว Cyberpunk 2077 ครับ ถัดมาที่การทดสอบนะครับเป็น Benchmark ผ่านตัว CPU Z นะครับ ต้องถือว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากทั้ง3องค์ประกอบเลย CPU Mainboard และการ์ดจอรวมถึง RAM ด้วยนะครับ ที่ใช้เป็น RAM bus 6,000 นะครับ เปรียบเทียบความแรงนะครับ ตัว Core i5 นะครับ 13500 กับ Core i9 Gen 11 กลายเป็นแรงกว่าซะงั้นนะครับทำหน้าที่ของเขาได้สุดยอดมากเลยแหละเจ้า CPU ตัวนี้ รวมถึงก็จะมีการ Stress Test CPU นะครับ 5 นาทีเพื่อวัดความร้อนนั่นเองนะครับ ผมใช้ sink เดิมความร้อนจะออกสูงนิดนึงนะครับ วิธีแก้ก็คือซื้อ Heat Sink มาใส่มาเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็จะช่วยลดความร้อนในส่วนนี้ได้ และก็จะได้ตัวคะแนนที่นิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า sink เดิมถ้า test 100% CPU stress แล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ มันก็เลยจะ drop ความเร็วลงมาอย่างที่เห็นกันนั่นเองนะครับ นี่คือการทดสอบเมนบอร์ดตัว B760 นะครับของ Aorus Elite X ตัวนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมนบอร์ด B760 ตัวนี้จาก Aorus ในรุ่น Elite AX นะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ ถ้าจะบิวเครื่องสักเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น Aorus สักเซตหนึ่งนะฮะ การ์ดจอตัวนี้ผมอาจจะใส่สัก 4070 Ti นะครับ CPU สัก Core i5 13500 RAM สัก 32 GB เอาไว้ตัดต่อไว้เล่นเกมไว้ทำงาน เมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นตัวที่ตรงใจผมมาก ๆ เลยนะครับ เพราะรองรับ USB ด้านหลังเยอะด้วย ใส่การ์ดพวก capture เสริมเพิ่มเติมได้ ใส่การ์ดจอได้เต็มที่ SSD ได้ 3 ตัวอีก เก็บข้อมูลเก็บหนัง AV กันได้แบบจุกๆเลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถจัดหาเมนบอร์ดตัวนี้กันได้เลยนะครับ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ฮะเมนบอร์ดอีกตัวที่น่าสนใจในซีรีส์ของ Intel 73 นั่นเองกับตัว B760 Aorus Elite AX ครับผม